ริวหาปุราปาริปุเรนติ สังฆรังเอวังปาทิตังตุมาคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุ สังฆ
ศาลพระพุทธไม่อยู่
ความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเก
พอดีหนูได้ซื้อสี่เจ็ดห้า
อ๋อสี่เจ็ดห้า
ตรงๆไป
เออ
ก็เนี่ยในเนี้ยเห็นไหมล่ะ
วันหน้าเอาใหม่วันหน้าเอาใหม่ มามาทำบุญทำกุศลกันมาช่วย
ซื้อโต๊ะเครื่องแป้งไปให้แม่ตะเคียนด้วยไก่มานี่ด้วย
ได้มาช่วยทำหลังคาให้
อาจารย์จะบอกว่าให้ทำศาลให้แม่ตะเคียนก่อนรับปากแล้วรับปากแล้ว
ห้าเจ็ดเนี่ยห้าเจ็ดเก้าเนี่ยห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
เห็นไหมล่ะดูดิ
ห้าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้านั่นไงมันมาเป็นคู่เลยเห็นไหมล่ะ
เจ็ดเก้า
เออเห็นเนี่ย
ป้าครับวันนี้กลับมาอีกรอบแล้วเหรอครับ
จ้า
เห็นบอกได้อะไรได้เลขอะไรตรงไหนอ่ะ
ได้ในขังน้ำมนต์อ่ะ
อ๋อหอยไข่ใช่ไหมฮะ
ตรงๆเลยเออ
โอ้เต็มเต็ม
เจ็ดเก้าเต็มเต็ม
ครับแล้วได้เยอะไหม
ได้ไม่พอได้มาก ไม่มากก็พอได้คุ้ม
<laughs> อ๋อครับสาธุครับเห็นบอกว่าวันนี้เอาเอาอาหารมาเลี้ยงเพลพระด้วยใช่ไหม
มาเลี้ยงเพลครับ
ครับ
จ้า
ขอบคุณครับป้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ไก่มาให้แล้วนะขอให้มีโชคมีลาภเด้อ เอาไว้ตรงไหนนะคะทีนี้ เอาไว้ไหนอะ จับดิ
เด้อครับ อ๋อพี่ได้รับโชคกับแม่ตะเคียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เลยเอาโต๊ะเครื่องแป้ง ตัวนี้มาถวายใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมครับถ้าได้โชคอีกครั้งจะมาเอาอะไรมาถวายพี่
ชุดไทย
ชุดไทยนะพี่นะ
ครับ
ครับพี่ขอขอให้เฮงๆรวยๆนะพี่นะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะ เนี่ย เห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วเหรอพี่
เห็นแล้ว
แล้วแกก็สั่นนะหนูก็ไม่เห็นกับเขา
เอา เอามา เห็นไหม
เห็นชัดไหมพี่
ก็เห็นอยู่อ่ะ ว่าที่แล้วก็เห็นก็เอาไปซื้อหวยลาวก็ถูกอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
เห็นเลขอะไรพี่
แป้งก็ไม่เอามา
พี่นะ พี่เห็นแล้วล่ะพี่เห็นเลขเจ็ดอ่ะ
เลขอะไรพี่ เลขอะไรนะ
เจ็ดอ่ะ
เจ็ดกับอะไร
เลขสามอ่ะ เห็นเจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสามมีมีไหมพี่
ไม่เห็นแล้ว ไม่มีแล้ว
แค่เจ็ดกับสามนะ
ใช่
ครับพี่ขอบคุณครับ พี่อ่าได้โชคจากอะไรฮะไอ้ไข่ขอไอ้ไข่เหรอครับ
ขอทั้งไข่ทั้งแม่ตะเคียน
ขอทั้งสองอย่างเลยฮะ
อ๋อครับ
ได้ซื้อโต๊ะเครื่องแป้งไว้ไว้นู่นชุดหนึ่ง
อ๋อครับผม
ซื้อมาแล้วจ้ะ
ซื้อมาแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วเอ่อรบกวนนิดนึงครับพี่พี่ได้รางวัลงวดงวดที่ผ่านมาได้เท่าไหร่ได้เยอะไหม
ครับ
ได้เจ็ดหมื่นอ่ะ
อ๋อรวมแสน
จ้ะ
ตอนที่แล้วก็เจ็ดหมื่น
อืม ครับอ๋อสองงวดติดแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
สองงวด
เอามายกไง
อ๋อ สองงวดติดก็รวมเป็นแสนกว่าแล้วพี่วันนี้ก็วันนี้ก็เลยเอาอะไรนะเอาเอาไก่มาถวาย
ครับ ไก่มาถวายครับ มีแต่ไข่งวดหน้าขอใหม่นะครับ
อ๋อ
เอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ